แค่เป็นแบบนี้ เขาจะรักคุณเอง โดยไม่ต้องพยายาม
บางครั้งการทำให้ใครรักเราไม่ได้มาจากการพยายาม แต่เกิดจากการหยุดพยายาม คุณเคยไหม อยู่ในความสัมพันธ์ที่รู้สึกเหมือนคุณเป็นฝ่ายให้อยู่คนเดียว คุณใส่ใจ เขาเฉยชา คุณทักไปก่อน เขาตอบแบบขอไปที คุณอยากอยู่ใกล้ เขากลับถอยห่าง สุดท้ายคุณเริ่มถามตัวเองว่า ฉันไม่ดีพอหรือ ความจริงไม่ใช่ว่าคุณไม่ดี แต่คุณดีเกินไป ในจุดที่ไม่ควรต้องพิสูจน์ เพราะความรักที่แท้จริง ไม่ได้ต้องการคนที่พยายามจนหมดตัว แต่ต้องการคนที่รู้จักวางตัว จนอีกฝ่ายอยากรักษาไว้เอง
หลายคนเข้าใจผิดว่า ยิ่งพยายามมาก เขายิ่งเห็นค่า แต่ในโลกของความสัมพันธ์ ความจริงกลับตรงกันข้าม ยิ่งคุณพยายามมากเกินไป เขายิ่งรู้สึกว่าคุณจะอยู่ตรงนั้นเสมอ